ครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MOSZA THAILAND นะครับ วันนี้ก็จะเอารถไปเปลี่ยนผ้าเบรกนะครับผมผ้าเบรกหน้า ดูร่องหมดแล้ว อันนี้ยังเป็นผ้าเบรกเดิมอยู่ครับยังไม่ได้เปลี่ยนเลยผมใช้ไปทั้งหมด 12,000 หมดแล้ว หมดได้สักพักแล้วครับแต่ยังไม่มีเวลาไปเปลี่ยนดูครับ เห็นไหมอ่ะ มองไม่เห็นนะ โอเคเดี๋ยววันนี้เราจะเอาไปเปลี่ยนผ้าเบรกกันเรามาดูกันว่าผ้าเบรกมีกี่แบบ คลิปนี้ไม่มีสปอนเซอร์ครับสปอนเซอร์เข้าได้นะ <laughs> รออยู่ได้ทุกชิ้นเลยอย่าเอาชิ้นไหนบอกมา เข้าได้หมดราคาง่ายๆกันเองกันเองส่งของมาให้ผมก็พอละ <laughs> เผื่อมีเผื่อฟุก โอเคแล้วเราไปกันเลย
Thousand years later.
โอเคตอนนี้เราก็อยู่ที่นี่ เรียกอะไร โกดังมนุษย์ <laughs>
โหได้
อันนี้ช่างม่อนนะครับผม กำลังจะเปลี่ยนผ้าเบรกให้ ยังไม่เคยขันเลยนะ
มีกันคาง เดี๋ยวผมหยอดไว้ให้
นี่ครับ วันนี้มาเปลี่ยนเป็นตัวนี้ ของอะไรไม่รู้เหมือนกัน
Nexzter Nexzter
Nexzter ใช่ปะ
ใช่
นี่ครับ เขาไม่ได้จ่ายไม่ต้องถ่ายเยอะ <laughs> ม่อนขอความรู้หน่อยอย่างผ้าเบรกเนี่ยมันมีทั้งหมดกี่เกรดอะม่อน
มี หลายเกรดครับมัน มีออร์แกนิก แล้วก็มี semi แล้วก็เป็น Sinter อย่างพวกรถพวกเราใช้นี่ก็เป็น Sinter
ระยะใช้นี่ประมาณกี่กิโลมันพอจะทราบไหม
แล้วแต่คนครับแล้วแต่มันอยู่ที่มือเราด้วยเราเป็นพวกเบรกหนัก
แล้วแต่คน
หรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ละคนจะใช้อายุการใช้งานผ้าเบรกกันไม่เท่ากัน ครับผม
อันนี้เบรกเดิมผมได้มา 12,000 นานอยู่ใช่ไหม
ได้อยู่ครับได้
โอเคเดี๋ยวรบกวนช่างม่อนแค่นี้เดี๋ยวให้ช่างม่อนทำงาน โอเคระหว่างรอช่างม่อนทำรถเดี๋ยวเรามาดูรถดีกว่า <laughs> แต่ละลำแต่ละลำ สวยๆทั้งนั้น
Yo, yo, microphone check, make it a microphone check. Give it a microphone, I make it a microphone dead. Don't step to me, newbie, I could truly be moody. I could have played the fucking Grinch in the movies. I've been a part-time shadow cat, part-time. That is not a guy that I would ever want to try to battle rap. Snap, crackle, pop, mind fried to a crisp, make an MC into
ดูท่อดูท่อ
a wide-eyed lunatic.
นี่เสร็จแล้ว แต่ดีไม่ดีไม่รู้นะ
เบรกแดง
ตัวนี้ราคาอยู่เท่าไหร่นะมัน900เท่าไหร่
980 บาท
980ข้างละนะครับ980บาท
ปั๊มละ980
ปั๊มละ980บาท ก็คุณภาพจะเป็นยังไงไม่รู้ยังไม่ได้ลองเพิ่งใส่ครั้งแรกนะ ถ้าอยากรู้ก็พิมพ์เข้ามาใต้คอมเมนต์แล้วกันเพราะไม่ได้ถ่ายให้ดูหรอกว่าเป็นอาการเบรกเป็นยังไงบ้าง <laughs> ไม่ได้ถ่ายนะ <laughs> โอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน งั้นก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยไปละสวัสดีครับบ๊ายบาย